สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับหรือจากการแจกเงินฟรีนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมแบบนี้ทุกคนเนาะประมาณว่าเป็นเกมซูโดกุนั่นเองนะครับพอเราเล่นจนจบด่านเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเข้ามา เราก็นำคะแนนที่เราได้รับมาตรงนี้เราก็ไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมาหาเงินฟรีนะครับมารับเงินฟรีๆนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็แจกโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการเล่นเกมซูโดกุนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับมาดูกันว่าผมได้สร้างรายได้ไปแล้วเท่าไหร่กันนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของซองอั่งเปานะครับเราก็จะมาแจกพาผ่านในส่วนของ True Money Wallet เนาะฉะนั้นก็คุณต้องมีบัญชีของ True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะให้เรามาค้นหานะ Lucky Game นะหรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไปค้นหาเองนะครับมันจะไม่เจอทุกคนเนาะฉะนั้นก็แนะนำให้เรานั้นคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะเพราะว่าเราจะมาหาเงินผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky Game ก็คือเป็นแอปนี้นั่นเองนะครับผมนะก็นับอันนี้คือภายใน Google Play Store ก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะโอเคเนาะก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการดาวน์โหลดนะแอปนี้นะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค และก็อายุ สิบหก ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน Lucky Game นะครับมีรีวิวอยู่ที่ หนึ่งพัน รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคเราก็จะเปิดแอปพลิเคชัน Lucky Game กันเลยนะครับตรงนี้อ่ะโอเคตรงนี้เราก็อยู่ในภายในแอปพลิเคชันแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีรายได้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปด บาทด้วยกันนะครับซึ่งรายได้ตรงนี้ผมยังไม่ได้ถอนเงินกันนะครับเพราะว่าจะสะสมไปก่อนนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับเราสามารถถอนได้กี่บาทนะก็คืออยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะของผมก็จาก หกพันเจ็ดร้อยแปด บาทนั้นก็จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทเพราะว่าอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะการที่เราจะอัพเลเวลนะให้เป็นหลายเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องไปเล่นเกมให้ผ่านหลายๆด่านนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสิบสามารถถอนได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบเอ็ดจนถึงเลเวลที่ ยี่สิบห้า สามารถถอนได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลเวลยี่สิบหกจนถึงเลเวลสี่สิบสามารถถอนได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเลเวลสี่สิบเอ็ดจนถึงเลเวลหกสิบสามารถถอนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการถอนเงินที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือว่าไม่มีการถอนเงินเต็มจำนวนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปด บาทนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะได้สูงสุดเพียงแค่ สามร้อยสามสิบห้า บาทเองนะครับตรงนี้เนาะก็ผมยังไม่ได้ถอนเงินนะผมจะสะสมเงินไปก่อนนะสามว่าใครที่เล่นแอปนี้ตามผมอยู่แล้วก็ได้ทำการถอนเงินแล้วเป็นไงกันบ้างนะครับเงินเข้าไวหรือเปล่าหรือนะครับ การถอนเงินนั้นมันล่าช้าหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะใครที่รับเงินแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะวิธีการเล่นเกมนะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลที่แปดนะครับก็มากดที่เล่นเกมกันนะครับ อันนี้คือเกมซูโดกุนะอันนี้คือเกมซูโดกุนะครับเราก็เล่นต่อไปนะครับอันนี้ก็ พอมันมีอ่า พอมันมีเยอะนะผมก็อ่าเริ่มสับสนเริ่มเริ่มสับสนนะครับทุกคนนะว่าจะเล่นยังไงกันต่อตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น วงวงที่มันเล็กลงนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าผมโอ้โหผิดทุกคนนะ <laughs> ผิดตั้งแต่แรกเลยนะพอเราผิดนะเราก็เล่นต่อได้นะครับอันนี้ก็ได้เป็นนี่อ่าผิดเหมือนกันนะครับ ก็ ใครที่เคยเล่นซูโดกุนะครับก็อาจจะ เล่นได้นะครับผมอาจจะเล่นแล้วก็เก่งกว่าผมนะผมไม่เก่งในส่วนของแนวซูโดกุนะแต่ว่าอยากเล่นทุกคนนะอยากเล่นเนาะอันนี้คือเขาเขียนว่าผ่านด่านสามารถได้รับอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบสองเหรียญนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของอ่านี่นี่ทุกคนนะก็ถูกต้องนะครับอ่าโอเคพอเข้าใจแล้วล่ะอันนี้ก็อันนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็ อันไหนเอ่ยอันนี้เหรอ อ่ะผิดนะครับอันนี้ผิดนะเพราะว่ามันมันมีแล้วข้างล่างทุกคนเนาะฉะนั้นก็ตานี้ผม เจ๊งทุกคนนะผมเริ่มใหม่แล้วกันเนาะ อ่ะเราเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะอ่าเล่นให้สุดความสามารถแล้วนะครับของผมนะอันนี้ก็เป็นอันนี้ถูกต้องแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นในส่วนของแพนด้านะครับแล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นในส่วนของกบไม่ได้นะมันต้องเป็นในส่วนของสีชมพูเพราะสีชมพูสีชมพูแถวนี้ยังไม่มีนะครับก็เลือกเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็อันนี้คือต้องเป็นในส่วนของกบนะครับอ่าเรียบร้อยทุกคนเนาะพอผ่านด่านปั๊บเราก็จะรับเหรียญนะครับเหมือนครั้งนี้ก็รับไปเลยนะครับสองเท่านะก็กดคำว่ารับเหรียญสองเท่าแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ได้รับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็เล่นเกมต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็อยู่ด่านเท่าไหร่เราไปดูกันนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้เป็นด่านที่แปดอ่ายังไม่จบนะคือเราต้องเล่นให้เต็มหลอดนะพอเราเล่นจนถึงเต็มหลอดปั๊บเราก็จะขึ้นเป็นเลเวลที่ที่เก้านั่นเองตรงนี้นะก็อันนี้คือที่ผมจะพาทุกคนนะไปดูเกี่ยวกับเมนูอื่นๆต่อไปนะครับเมื่อกี้การเล่นเกมเนาะหน้าหลักคือหน้านี้นะครับแล้วก็อันนี้คือชั้นหนังสือเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะไป แชร์ลิงก์ไปยังกลุ่มต่างๆเกี่ยวกับการหาเงินฟรีหรือจะไปเชิญเพื่อนตรงๆก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแนะนำให้เรานะครับไปแชร์ดีกว่าอย่าไปเชิญเพื่อนตรงๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเสียเพื่อนเนาะก็อ่าอันนี้คือเราก็กดเชิญทันทีปั๊บเลยแล้วก็คัดลอกเนื้อหาก็คือเป็นเนื้อหาที่อยู่ตรงนี้เพื่อนฉันขอแนะนำแอปหารายได้หรือจะคัดลอกได้อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันหรือจะคัดลอกเกี่ยวกับ คิว อาร์ Code การเชิญก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะอย่าลืมนะครับให้เราส่งรหัสเชิญให้กับเพื่อนของเราใส่ด้วยตรงนี้นะครับผมนะต่อมาก็เป็นเกี่ยวกับรางวัลนะครับก็คือเป็นกิจกรรมนะภายในแอปพลิเคชันนี้ วิธีแรกก็คือเป็นการกรอกรหัสเชิญนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สามพัน เหรียญนะก็กดคำว่ากรอกแล้วก็ใส่รหัสเชิญตามนี้เลยนะครับ เจ็ด หกหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรานะครับทำการกดส่งไปคุณจะได้รับอยู่ที่ สามพัน เหรียญด้วยกันนะครับ วิธีที่สองก็คือเป็นการเปิดการแจ้งเตือน ให้มีการแจ้งเตือนภายในแอปพลิเคชันนะครับวิธีที่สามก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ลองเล่นแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้เลยเนาะแล้วก็เขาเขียนว่าให้เรานะไปดาวน์โหลดแอปนี้ แล้วก็ดูโฆษณาแล้วก็ดาวน์โหลดแอปโฆษณา แล้วก็ทดลองเล่นไปเวลา สอง นาทีนะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อมาคือการดูวิดีโอโฆษณานับอยู่ที่ สาม ครั้งด้วยกันนับก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็รับชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญ สาม ครั้งนับก็รับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญแล้วก็ใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลเพิ่มเวลา ห้า อันนะครับก็คือได้รับอยู่ที่ สองร้อย เหรียญแล้วก็ใช้อุปกรณ์ประกอบคำใบ้อยู่ที่ ห้า ครั้งก็รับไปอยู่ที่ สองร้อย เหรียญนะครับอันนี้คืออุปกรณ์เหล่านี้อยู่ที่ไหนนะอุปกรณ์เหล่านี้คือมันจะอยู่ภายในเกมนะครับเรากดเข้าไปในเกมก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้นี่ทุกคนเนาะที่เป็นในส่วนของหลอดไฟแล้วก็เป็นในส่วนของนาฬิกานะครับเราก็ใช้ไปเนาะเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญด้วยนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเรามาเล่นเกมกันต่อทุกคนนะครับอันนี้ก็ด่านนี้นะครับอ่ะก็คิดว่ามันไม่ง่ายแล้วก็มันก็ไม่ยากนั่นเองนะครับปั๊บเลยเนาะชนะอีกแล้วทุกคนนะก็รับไปอีกหนึ่งร้อยเหรียญเนาะก็กดคำว่าเหรียญสองเท่าแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับอันนี้ก็ได้รับมาแล้วหนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการหาอะไรเอ่ยนะการรับในส่วนของโค้ดอั่งเปาฟรีกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้เนาะซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับตอนนี้ก็สร้างรายได้ไปแล้วอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท หรือว่ากับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับวิธีการหาเงินก็เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของวิดีโอสอนการหาเงินที่ผมเคยทำไปแล้วเนาะก็วิธีการสมัครสมาชิกวิธีการดาวน์โหลดแอปวิธีการสร้างรายได้แบบละเอียดเนาะคุณผู้ชมสามารถที่ไปรับชมได้วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการหารายได้ผ่านแอปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อนะครับสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปานะครับเราจะมาแจกที่เว็บไซต์ของ anc gift web app นะครับถ้าหากว่าใครที่ไม่รู้ว่าต้องมายังไงก็มาที่แอปของ Google ไม่ใช่ดิแอปของ YouTube ก่อนนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์นะครับในส่วนของช่อง ANC Studio นะครับมีตัว S ข้างหลังด้วยนะครับกดเข้าไปในช่องนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับตรงนี้เนาะจากนั้นก็เลื่อนแท็บตรงนี้ไปนะครับไปที่แท็บเกี่ยวกับนะครับคุณก็จะเจอในส่วนของคำอธิบายแล้วก็มาลงข้างล่างคุณจะเจอคำว่าลิงก์แล้วก็ไปที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับให้คุณกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมนะครับโค้ดอั่งเปาในส่วนคลิปนี้นะครับก็คือจะมีคำว่า lucky สองห้าเจ็ดสอง lucky สองห้าเจ็ดสองสาม นะครับตัว L เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ U C K Y นะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ L ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ U C K Y เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็สอง ห้า เจ็ด สอง สาม นะครับ แล้วก็กดว่า search ไปนะครับ ถ้าหากว่ารหัสถูกต้องก็จะพามาที่ซองอั่งเปาแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็นะครับในส่วนของซองอั่งเปาคุณก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet แล้วก็กดตกลงไปจะมีซองอั่งเปาเด้งเข้ามานะครับคุณก็ไปรับซองอั่งเปาได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับคุณก็ได้รับเงินฟรีไปแล้วนั่นเองนะครับวิดีโอนี้นะครับผมนะผมก็มีประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตเกี่ยวกับการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky Game นะครับตอนนี้ก็ทำเงินประมาณ หกสิบเจ็ด บาทแล้วนะครับยังไม่เคยถอนเงินนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาถอนเงินให้กับท่านผู้ชมดูกันสดๆในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับคนไหนที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาเงินแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ